สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฟอร์ดหญิงเล็กกันนะคะ จากสาขาเกษตรนวมินทร์ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเล็กจะพามาชมรถแต่งหล่อๆคันนี้กันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Everest Wildtrak ขับ สี่ นั่นเองนะคะ ราคาตัวรถของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ คันนี้จะเป็นเครื่อง สองพัน เกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้นะคะ เป็นสีเทาแลมโบ อันนี้คือมีการ wrap สีรอบคันนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนค่ะ ภายในห้องเครื่องเราก็จะเห็นค่อนข้างจะโล่งแล้วก็จัดเป็นสัดเป็นส่วนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมแต่ละจุดนะคะ เริ่มจากด้านนี้กันเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบต แบตอันนี้จะเป็นแบตของ โฟโมโก้ สิบสอง วัตต์ แปดสิบ แอมป์ แล้วก็เป็นแบตของ เอ จี เอ็ม นะคะนี้ ในตัวแบตจะมีเจลนะคะสำหรับแบตรุ่นนี้ขยับไปค่ะ อันนี้ท่อแอร์ค่ะ ท่อแอร์ตัวนี้เราจะจัดวางให้มันห่างจากตัวเครื่อง เพื่อจะทำให้แอร์มีความเย็นแล้วก็เย็นเร็วนะคะ กรณีเวลาเราจอดรถไว้กลางแดด แล้วเราเข้ารถเนี่ย ติดเครื่องสตาร์ทรถเปิดแอร์ประมาณ สองถึงสาม นาทีแอร์ก็เย็นฉ่ำแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นข้อดีของการจัดวางท่อแอร์ตัวนี้นะคะ ขยับมาค่ะในส่วนของตัวเครื่องค่ะ เครื่องอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง สองพันสิบ สปีด เป็นเครื่องไบเทอร์โบนะคะ แรงม้าก็จะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า ส่วนแรงบิดก็จะมีกันถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ เครื่องเราจะจัดวางไปไว้ในโซนของด้านในตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นซับเสียง แผ่นเก็บระบายความร้อนให้ด้วยค่ะ ขยับมาค่ะ โซนด้านนี้ก็จะเป็นโซนของเหลว ตัวนี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำปัดน้ำฝน ก็คือจะใช้น้ำปกติน้ำดื่มสะอาด อันนี้เติมได้ปกตินะคะ ขยับไปเป็นน้ำเขียวๆอันนั้นก็จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นค่ะ ส่วนท่อที่เราเห็นเป็นท่อๆตรงนี้ ก็จะเป็น Electronic Brake Booster นั่นเองนะคะ ส่วนภายในห้องเครื่องก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมชุดแต่งกันต่อนะคะอ่า คันนี้นะคะก็สีเดิมๆของเขาก็จะเป็นสีส้มค่ะ อันนี้เรามีการทำแรปสีให้รอบคันเลย ก็จะเป็นสีเทาแลมโบหล่อๆเท่ๆแบบนี้กันไปเลย ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ เราก็ใส่เป็นชุดกระจังหน้าของรุ่นแลนดอนนะคะ อันนี้มีเป็นลวดลายเป็นสีน้ำเงินสีแดง พร้อมกับไฟ เป็นซี่ๆตรงนี้มาให้พร้อมด้วยนะคะ ขยับไปค่ะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ ไฟของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี เป็นไฟอัจฉริยะ ปรับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติ เวลากรณีมีรถสวนมานะคะ ไฟก็แสงไฟมันก็จะ drop ลงให้อัตโนมัติเลยค่ะ ในส่วนของโคมไฟเราก็มีการ wrap สี charcoal เข้าไปนะคะ เพื่อให้ตัวโคมไฟนี้ ให้มันลงตัวกับชุดแต่งที่แต่งเพิ่มเข้ามานะคะ เสริมหล่อด้วยครอบไฟหน้าเข้าไปค่ะ เป็นครอบไฟหน้าสีดำเงา หล่อๆแบบนี้ดูลงตัวกับตัวกระจังหน้านั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านล่างค่ะ ด้านล่างเราก็จะใส่เป็นชุดครอบวิกเตอร์ค่ะ ชุดครอบอันนี้เราจะมีส่วนเว้าของเซ็นเซอร์มาให้ทั้ง หก จุดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เจาะส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวรถเป็นการเป็นการยิงซิลิโคนเข้าไปค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวกล่องเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหน้าค่ะ ระบบตรงนี้ขยับขึ้นไปก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่ฉีดน้ำทำความสะอาดให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะคะ ด้านข้างคันนี้เราเสริมหล่อด้วยคิ้วเลาะขนาด สี่ นิ้วทำเป็นสีดำเงา ตัดกับสีเทาดูลงตัวมากดูหล่อมากเลยค่ะ พร้อมด้วยแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม็กของเวกค่ะ แม็กเวกนะคะ ข้อดีของเขาก็คือจะเป็นแม็กที่มีความเบา มาพร้อมกับยางโตโยไทนะคะ เอ ที ยาง เอ ที นะคะ คุณสมบัติเขาจะมีความนิ่ม แล้วก็มีไม่มีเสียงดังรบกวนนั่นเองค่ะ แล้วก็เด่นๆตรงนี้ค่ะ เรามีการใส่เบรกพานาเมล่า ยี่สิบเอ็ด แซด เข้าไปให้ด้วยนะคะ ที่เห็นสีเด่นๆแบบนี้สามารถเลือกสีได้นะคะ จะเป็นสีเหลืองมะนาว เขียวมะนาว ส้ม แดง ดำ น้ำตาล ที่ที่เคยถ่ายคลิปให้ดูนะคะ แต่ละสีพวกนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะว่าอยากได้เป็นสีอะไร แล้วก็ในส่วนของจานเบรกจะมีขนาด สี่ร้อยสิบ มิล จานหลัง สี่ร้อย ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะมีการโหลดลง สอง นิ้ว ด้วยชุดโหลดของ Profender พร้อม sub tank ปรับระดับได้ถึง แปด ระดับด้วยกันเลยนะคะ
ใจเย็นๆ
เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อค่ะ ด้านข้างคันนี้มีการแรป สีดำเงาครึ่งคันให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนของราวหลังคาด้านบน ราวหลังคาด้านบนรุ่นนี้นะคะ จะเป็นราวหลังคา เป็นราวหลังคาทรงสูงค่ะ แล้วก็ในส่วนของราวหลังคาเรามีการทำสีให้ทั้งหมดเลย อันนี้คือคือเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะคะ ทำส่วนด้านข้าง เบ้ากันรอยเราใส่ให้ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านท้ายนะคะ ส่วน ท้ายเราก็ใส่เป็นเบรกไฟฟ้ามาให้ด้วยค่ะตัวนี้ เรามาดูด้านท้ายกันต่อค่ะ ด้านท้ายอันนี้ก็จะเป็นไฟ signature นะคะ ในส่วนของตัวไฟท้าย เรามีการใส่ชุดครอบไฟท้ายเข้าไปค่ะ พร้อม wrap สีฉาบที่โคมไฟให้ด้วยนะคะ ดู match กับชุดแต่งขยับมาด้านล่างค่ะ เราใส่เป็นชุดสเกิร์ตของวิกเตอร์มาให้ค่ะ พร้อมท่อหลอกเป็นท่อเลขแปด Infinity และก็ทำสีดำมาให้ด้วย เสร็จสรรพเลยนะคะสำหรับคันนี้แต่งหล่อๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะคะ ฝาท้ายอันนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ เปิดจากตรงนี้หรือไม่ก็เปิดจากกุญแจรีโมท แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ เปิดจากในตัวรถได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนิดนึงนะคะ ภายในตัวรถก็จะกว้างแบบนี้ค่ะ สามารถพับเบาะได้สองแถวเลยนะคะ แถวหลังกับแถวกลางพับได้เรียบแบบนี้ ขนของได้จุใจไปเลยค่ะ หรือไม่กรณีที่ลูกค้าแบบออกไปแคมปิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ เราปูนอน เอาผ้าปูนอนบนนี้ได้เลย ไม่ต้องกางเต็นท์เลยค่ะ สบาย แล้วก็เบาะแถวสามนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า จะมีตัวปรับให้ตรงนี้ จะอาจจะมองไม่เห็นเพราะ คือของของที่เราเห็นนี่นะคะ เป็นชุดแต่งทั้งหมดที่ถอดออกจากคันนี้ เรากลับคืนลูกค้าให้หมดเลยนะคะ ถอดออกมาแล้วเราก็กลับคืนเหมือนเดิมค่ะ ตัวปิดฝาท้ายก็จะปิดจากตรงนี้ ปิดจากรีโมทได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในคันนี้กันต่ออีกนิดนึงค่ะ ภายในคันนี้นะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังเดินด้ายส้มแบบนี้เลย เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมมีตัวดันหลังให้ด้วยค่ะ กรณีเวลาเราขับรถทางไกล ตัวนี้ช่วยได้ดีมากนะคะ ช่วยนวดช่วยดันหลัง ผ่อนคลายได้เลยค่ะ ด้านข้าง แผงประตูก็จะมีไฟ Ambient Light ให้ด้วยนะคะ ไปถึงที่คอนโซลของตัวรถเลย ดูเรียบหรู เอ้ย ดูโดดเด่นมากเลยค่ะสำหรับพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับมัลติฟังก์ชันมาให้ครบถ้วนเลยค่ะ หน้าจออันนี้จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์ขนาด สิบ นิ้วกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ขยับไปค่ะ จอ จอซิงค์ จอกลางก็จะเป็นจอซิงค์ โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ขยับมาค่ะ หัวเกียร์สังเกตได้ว่าหัวเกียร์ตัวนี้จะเป็นหัวเป็นหัวเกียร์ e-shifter นะคะ จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นเอง มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้พร้อมเรียบร้อย แล้วก็ปุ่มปรับ two high four high แล้วก็ four low มาให้ด้วยนะคะ ภายในตัวรถก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้มันก็ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรถแต่งหล่อๆคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ลองทักมาสอบถามเล็กได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า หก หก สอง สี่ ค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เล็กขอฝากคลิปรถแต่งหล่อๆแบบนี้ไว้ให้ไปดูเล่นกันนะคะ สนใจก็ทักมาได้ค่ะสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ